ประกันคีย์แมนไม่ได้เหมาะกับทุกกิจการนะครับ หลายคนเข้าใจว่าทำประกันคีย์แมนแล้วช่วยประหยัดภาษีทันที แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกกิจการนะครับ ในทางภาษีนะครับ ประกันคีย์แมนเนี่ยจะช่วยประหยัดได้เต็มที่ก็ รวมก็ประมาณ 28% ของกำไรก่อนภาษี เพราะได้จากภาษีนิติบุคคล 20% และก็ได้จากภาษีหักหน้าที่จ่าย เงินปันผล อีก 10% พูดง่ายๆก็คือถ้ากรรมการ ที่เป็นเจ้าของกิจการ มีฐานภาษีบุคคลธรรมดาไม่เกิน 25% ประกันคีย์แมนเนี่ยพอจะช่วย ประหยัดภาษีได้จริงครับ แต่ถ้าท่านเจ้าของกิจการเนี่ยมีฐานภาษีอยู่ที่ 30% เนี่ยก็อาจจะต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 2% สำหรับส่วนตัวของท่านเจ้าของ ถ้าอยู่ ที่ 35% ก็จะต้องเสียภาษีเพิ่มถึง 7% นะครับ และถ้าเป็นธุรกิจ SME ที่ภาษีนิติบุคคลเนี่ยเป็นแบบขั้นบันได โอกาสที่จะเสียภาษีเพิ่มยิ่งมีมากขึ้นนะครับ เว้นแต่ว่าท่านเจ้าของเนี่ยจะมีค่าลดหย่อน ในส่วนอื่นๆจำนวนมากพอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่คิดจะทำประกันคีย์แมนเพราะหวังแค่เรื่องภาษีเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ฐานภาษีทั้งของบริษัทและฐานภาษีของเจ้าของหรือว่ากรรมการ ให้ชัดเจนก่อน ผมอยากจะบอกว่าประกันคีย์แมนเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ แต่จะดีก็ต่อเมื่อใช้ให้ถูกสถานการณ์เท่านั้น ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องภาษีนิติบุคคลก็ทักมาพูดคุยกับพี่เอได้นะครับ สวัสดีครับ